Kommer det upp kamelerna? Ja, en get ja. En liten killing. Vill du gå in till dem?
Nej.
Nej.
Den här ska vara fråga några gånger.
Du vill inte klappa?
Nej.
Nej.
Då jag försöka.
อันผู้สาวไอเพชรคิดว่าผู้สาวนางเพชรสิ
Elva.
โอ้บ่แม่นบ่แม่น ชื่อนี้บ่แม่น ต้องอีกชื่อหนึ่ง
Det kan jag inte.
ผู้สาวที่ให้ตุ๊กตาเพิ่นน่ะ
Lill-Poppis, kom igen nu Lill-Poppis.
เฮ้ย โอ้แม่เห็นแล้วแม่ก็เวียนหัว เออนางเพชรสี่เล่นสู่ตายอีหลีเลยอะเพชรเพชรเอาเสื้อแขนยาวหน่อยไหมลูกเย็นไหม